สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่ๆที่น่ารักทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง CAT P Channel ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เสียงเรียกจากบ้านเก่า สายโทรศัพท์ดังขึ้นในตอนเย็นวันพุธ กรที่นั่งอยู่ในคอนโดเล็กๆใจกลางกรุงเทพ เหม่อมองออกไปนอกหน้าต่าง เสียงรถยนต์ที่แออัดและแสงไฟนีออนจากตึกสูง ตัดกับความเงียบในห้องของเขาที่อยู่คนเดียวมานานหลายปี ฮัลโหล กรใช่ไหมลูก เสียงปลายสายแผ่วเบา แต่เขาคุ้นหูทันที เสียงนั้นคือเสียงของแม่จัน หญิงชราข้างบ้านที่เคยเลี้ยงเขากับเพื่อนในวัยเด็ก ครับแม่จัน ผมเอง มีอะไรหรือเปล่าครับ ปริน มันหายไปแล้วลูก มันหายไปจากหมู่บ้าน ตั้งแต่3 วันก่อน ไม่มีใครเจอเลย จากนั้นกรชะงัก มือที่จับมือถือแน่น ปริน คือเพื่อนสนิทเขาในวัยเด็ก ที่เขาไม่ได้ติดต่อมานาน นับ10 ปี ตั้งแต่วันที่เขาออกจากหมู่บ้านหนองโพ เพื่อมาทำงานที่กรุงเทพ หายไปยังไงครับแม่ ไม่รู้เลยลูก อยู่ดีๆ มันก็ไม่กลับบ้าน ของในบ้านก็ยังอยู่เหมือนเดิม มีคนเห็นครั้งสุดท้ายว่าเดินเข้าไปในป่าหลังหมู่บ้านน่ะ เสียงแม่จันได้สั่นเครือ แล้วสายก็ตัดไปทันที เหมือนสัญญาณโทรศัพท์ถูกกลืนหายไปกับความเงียบ กรพยายามโทรกลับ แต่ไม่มีสัญญาณตอบรับอีกเลย คืนวันนั้นเขาไม่ได้นอน เสียงฝนโปรยเบาๆกระทบกับกระจก ดังเป็นจังหวะ ทำให้ภาพในอดีตย้อนกลับเข้ามา เด็กชายสองคนที่กำลังวิ่งเล่นริมบ่อน้ำหลังบ้าน เสียงหัวเราะดังสะท้อนกับต้นโพใหญ่ที่ยืนตระหง่านอยู่หลังหมู่บ้าน วันหนึ่งเราจะกลับมาที่นี่ด้วยกันนะ ปรินเคยพูดไว้แบบนั้น กรจำได้ดี แต่เขาไม่เคยกลับมาที่นี่อีกเลย จนกระทั่งตอนนี้ ถนนลูกรังทอดยาวสู่หมู่บ้านหนองโพในเช้าวันรุ่งขึ้น ฝุ่นสีแดงคลุ้งขึ้นตามล้อรถกระบะที่กรขับเข้ามา เสียงนกประสานกับเสียงลมผ่านพัดผ่านทุ่งนา แต่บรรยากาศแถวนั้นกลับเงียบจนน่าประหลาด บ้านไม้หลายหลังปิดเงียบ รั้วหญ้าขึ้นรก ราวกับคนในหมู่บ้านนี้ไม่อยากให้ใครมาเยือน เมื่อเขากลับมาถึงที่บ้านเก่าของตัวเอง บ้านไม้สองชั้นที่ปล่อยทิ้งร้างไว้นานหลายปี กรลงจากรถ สูดกลิ่นอับชื้นของไม้เก่าและฝุ่นที่สะสมมานาน นั่นทำให้เขารู้สึกเหมือนย้อนเวลากลับไปในวัยเด็ก แม่จันยืนรออยู่หน้าบ้าน ใบหน้าของเขามีแต่รอยเหี่ยวย่น เต็มไปด้วยความกังวล มาถึงแล้วเหรอลูก แม่ไม่คิดว่ากรจะกลับมาจริงๆ ผมก็ไม่คิดว่าจะกลับมาแบบนี้เหมือนกันนะครับ แม่จันได้พากรไปที่บ้านของปริน บ้านไม้ชั้นเดียวหลังเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้านใกล้ป่า ประตูหน้าบ้านเปิดแง้มไว้ ข้างในนั้นกลับเงียบสนิท โต๊ะกินข้าวยังมีจานวางอยู่หนึ่งใบ ข้าวในจานที่แห้งแข็งเหมือนถูกทิ้งไว้นานหลายวัน โทรศัพท์มือถือถูกวางอยู่บนโต๊ะ โดยมีหน้าจอแตก แต่ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้และการบุกรุก เหมือนมันออกไปเดินเล่นแล้วไม่กลับมาเลยลูก แม่จันได้พูดเสียงแผ่ว ไม่มีใครเห็นเลยเหรอครับ เห็นแค่ตอนเย็นวันนั้น มีคนบอกว่าเห็นมันเดินไปทางป่าหลังหมู่บ้าน ข้างบ่อน้ำนั่นแหละ ชื่อบ่อน้ำทำให้กรรู้สึกหนาววาบขึ้นมาทันที เขาจำได้ว่าที่นั่นเขากับปรินเคยใช้เป็นที่เล่นในตอนเด็ก และใต้ต้นโพใหญ่ตรงนั้นเคยมีบางอย่างเกิดขึ้น และเย็นวันนั้นกรได้เดินทางไปที่ป่าหลังบ้าน เส้นทางคดเคี้ยวเต็มไปด้วยรากไม้และเสียงแมลงจิ้งหรีดยังคงเหมือนเดิมทุกอย่าง ทั้งกลิ่นอับดิน เสียงลมผ่านใบไม้ และบ่อน้ำเก่าที่มีผิวน้ำขุ่นสะท้อนเงาขึ้นมา แต่สิ่งที่ต่างออกไปคือความเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงนก ไม่มีแม้แต่เสียงลมหายใจของโลก เขายืนมองรอบๆ ก่อนที่จะสังเกตรอยเท้าคนจางๆ ตรงขอบบ่อ ดูเหมือนเพิ่งเกิดได้ขึ้นไม่นาน กรได้ย่อตัวลงไปมองใกล้ๆ รอยเท้านั้นใกล้เคียงกับของผู้ชายวัยผู้ใหญ่ และมีอีกหนึ่งรอยทับอยู่เป็นรอยเท้าเปล่า จู่ๆ เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงเหมือนใครกำลังพึมพำเบาๆ กรเขาได้หันควับ แต่กลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงต้นโพใหญ่ที่ใบไม้สั่นไหวเบาๆ ราวกับมีใครแอบอยู่ข้างหลัง กรได้ยืนมองต้นโพนั้นอยู่นานหลายวินาที ก่อนจะถอยออกมาอย่างช้าๆ หัวใจของเขาได้เต้นแรงอย่างไร้เหตุผล ระหว่างทางกลับบ้าน เขาได้กลิ่นควันจางๆ ลอยมากับลม เมื่อหันไปทางหมู่บ้าน เห็นควันลอยจากหลังคาบ้านของแม่จัน กรวิ่งไปถึงบ้าน เห็นแม่จันกำลังนั่งพนมมืออยู่หน้ากองไฟเล็กๆ แม่เผาเครื่องเซ่นไหว้ให้กับพวกวิญญาณลูก ที่หมู่บ้านนี้คนหายไปสี่คนแล้วในรอบ10 ปี กรได้ชะงักสี่คน ใช่ลูก เริ่มจากเด็กชายคนหนึ่งเมื่อ10 ปีก่อน แล้วก็อีกสองคน คนที่ไปเก็บของในป่า จากนั้นก็เป็นปริน ไม่มีใครเจอศพเลยสักคน แม่จันพูดพลางเหม่อออกไปมองกองไฟที่ลุกพรึบขึ้นอย่างช้าๆ แสงส้มสะท้อนในดวงตาของเธอเหมือนแฝงความกลัวบางอย่าง แม่ แล้วไม่มีใครแจ้งตำรวจเหรอครับ แจ้งสิลูก แต่พอตำรวจเข้ามา เขาก็อยู่ไม่ถึงวัน ทุกคนพูดเหมือนกันว่าในป่ามีเสียงเรียกชื่อ แล้วเขาก็ไม่กลับมาอีกเลย กรได้นิ่งเงียบไป ความรู้สึกบางอย่างค่อยๆแทรกเข้ามาในใจเขา ความรู้สึกผิด ความทรงจำที่ไม่ชัดเจน และเสียงของเด็กคนหนึ่งที่ร้องไห้ในความมืดของอดีต เขาจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในวันสุดท้ายก่อนที่เขาจะย้ายไปกรุงเทพ แต่เขาจำได้ว่าปรินเคยพูด อย่าลืมนะกร ถ้าเราคนใดคนหนึ่งหนีไปก่อน คนนั้นต้องกลับมา คืนนั้นหมู่บ้านหนองโพมืดสนิท ไม่มีไฟถนน ไม่มีแสงจากบ้านใดที่เปิดอยู่ กรนั่งอยู่ในบ้านเก่า เสียงจักจั่นดังขึ้นราวกับคอยย้ำเตือนว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นี่คนเดียว เขาได้หยิบรูปถ่ายเก่าที่ติดอยู่ข้างฝาออกมาดู รูปนั้นมีเขากับปรินในวัยเด็ก ยืนยิ้มกันอยู่ข้างบ่อน้ำหลังบ้าน และตรงมุมของรูปมีเงาของใครอีกคนยืนอยู่ลางๆ กรได้ขมวดคิ้วดู พยายามเพ่ง แต่แสงไฟจากหลอดเล็กในบ้านพลันกระพริบแล้วดับลงในพริบตา ความมืดกลืนเข้าทุกอย่าง เสียงลมหายใจของเขาได้ดังชัดเจนขึ้น และในเงาความมืดนั้น เสียงหนึ่งดังขึ้นจากนอกหน้าต่าง กร กลับมาทำไม เสียงนั้นเบาแต่ชัดเจน เป็นเสียงของปริน กรได้สะดุ้งเฮือก รีบเปิดไฟฉายจากมือถือ แล้ววิ่งไปที่หน้าต่าง แต่กลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงรอยโคลนเปื้อนที่ขอบไม้ของหน้าต่าง เหมือนมีคนมายืนอยู่จริงๆ กรค่อยๆก้าวถอยหลัง หัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่ก่อนที่เขาจะทำอะไร เสียงเคาะประตูสามครั้งก็ดังขึ้น กรนิ่งตัวชาไม่กล้าแตะแม้จะขยับ เสียงนั้นได้เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนมีเสียงลากเท้าช้าๆ เดินห่างออกไป เขาได้ยืนฟังให้แน่ใจว่าไม่มีอะไร แล้วค่อยๆไปเปิดประตู ประตูเปิดออกสู่ความมืด ความเย็นได้เงียบพัดเข้ามาในห้อง แต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าทำให้กรแทบทรุด รองเท้าคู่หนึ่งถูกวางไว้อย่างเรียบร้อยตรงหน้าประตู รองเท้าที่เขาจำได้ดีว่าเป็นของปริน และใต้รองเท้านั้นมีเศษกระดาษเก่าๆพับไว้ เมื่อกรค่อยๆคลี่ออก บนกระดาษมีข้อความสั้นๆ ที่เขียนด้วยลายมือที่เขาจำได้ดี นายกลับมาแล้วสินะ ถึงตานายแล้วกร ป่าแห่งคำสาปเช้าวันถัดมา หมอกหนาแน่นปกคลุมทั่วหมู่บ้านหนองโพ กรตื่นขึ้นมาพร้อมความรู้สึกที่ปวดหัวแบบตุบๆ และภาพฝันเลือนลางที่ยังติดอยู่ในหัว ในฝันเขายืนอยู่กลางป่ามืด เสียงของปรินกระซิบข้างหูเบาๆว่า นายผิดคำสาบาน เขามองไปรอบห้อง บ้านไม้เก่าดูเงียบสงัดเหมือนเดิม แต่บนโต๊ะใกล้เตียงกลับมีเศษโคลนเปื้อนอยู่บนพื้นไม้ รอยเท้าเปล่าคู่หนึ่งลากยาวไปถึงประตูหน้าบ้าน ก่อนจะจางหายไป กรได้สูดลมหายใจเข้าลึกๆ รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างกำลังตามเขา บางอย่างเริ่มต้นตั้งแต่วันที่เขากลับมาที่นี่ และสายวันนั้น เขาเดินเข้าไปที่ร้านของลุงคำลน เจ้าของร้าน สายวันนั้น กรได้เดินเข้าไปที่ร้านขายของชำ เป็นร้านเก่าแก่ประจำหมู่บ้าน คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านต่างมองเขาด้วยสายตาที่แปลกๆ บางคนพึมพำอะไรบางอย่างเบาๆ แล้วเดินหนี อ้าวกร ได้ข่าวว่ากลับมาที่นี่แล้ว ครับลุง มาหาปรินแต่มันหายตัวไป เฮ้อ เรื่องมันก็แปลกนะ ไอ้ปริน มันเข้าไปในป่าเมื่อ3 วันก่อนกับไอ้ชิด ไอ้ดำ แล้วก็ไอ้สมนึก พอกลับมา มันคนเดียวที่ไม่ได้ออกมา จากนั้นกรได้เงียบไปชั่วครู่ แล้วอีก3 คนล่ะครับ ตอนนี้มันไม่พูดถึงเรื่องนั้นเลยลูก เอ็งไปถามมันก็ได้ แต่ระวังหน่อยเถอะ ตั้งแต่วันนั้นพวกมันก็ไม่กล้าเดินผ่านหลังป่าในหมู่บ้านอีกเลย เสียงลุงคำลนหนักแน่นราวกับเตือนอย่างจริงจัง กรได้ขอบคุณแล้วเดินออกมาท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่จับจ้อง เขาเดินตรงไปยังบ้านของไอชิด คนแรกในกลุ่มนั้น บ้านของชิดอยู่ใกล้ทุ่งนา ประตูไม้เก่าปิดแน่น เสียงหมาเห่าอยู่ด้านใน เมื่อกรตะโกนเรียกอยู่ครู่หนึ่ง ชิดจึงเปิดประตูออกมา ใบหน้าของเขาได้ซีดเซียวดวงตาแดงเหมือนคนไม่ได้นอน มาทำไม เสียงชิดได้แหบต่ำ ฉันมาถามเรื่องปรินน่ะ มันหายไปในป่าใช่ไหม อย่าพูดชื่อมัน อย่าเรียกชื่อมันอีกเลย จากนั้นกรได้ขมวดคิ้ว ทำไมล่ะ ชิดมองไปรอบๆ เหมือนกลัวมีใครได้ยิน ก่อนที่จะกระซิบ เพราะมันยังอยู่ในป่า คำตอบนั้นทำให้กรได้เย็นวาบไปทั้งตัว ตอนนั้น พวกฉันเข้าไปหาของป่าตามปกติ ปรินมันเดินนำ แล้วอยู่ๆ ก็หยุดอยู่ตรงต้นโพใหญ่ พูดเหมือนคนบ้า บอกว่าได้ยินเสียงคนเรียกจากในดิน แล้วมันก็เริ่มขุด ขุดอยู่นั่นแหละ ไม่ฟังอะไรเลย ขุดเจออะไรอ่ะ ไม่รู้ พวกฉันไม่เห็น ไม่ทันได้มอง มันร้องเสียงลั่นแล้ววิ่งเข้าไปในป่าลึก พวกฉันวิ่งตามไปก็วิ่งตามไม่ทัน จากนั้นกรได้นิ่งไปครู่หนึ่ง ความหนาวได้แทรกซึมเข้ามาในใจเขา หลังจากนั้นพวกเรากลับหมู่บ้าน แต่กลางคืนทุกคืนทุกคนได้ยินเสียงมันเรียกอยู่หน้าบ้าน เสียงเดียวกันหมดเลย แล้วพวกนายไม่ไปดู ไม่มีใครกล้าเข้าไปหรอก มันไม่ใช่เสียงของคนที่ยังอยู่ ชิดพูดจบแล้วปิดประตูบ้านทันที ทิ้งกรยืนอยู่กลางแสงแดดกลับทำให้รู้สึกหนาวสะท้าน เมื่อตกบ่ายแม่จันได้นำอาหารมาให้ที่บ้านกร สีหน้าของเธอดูไม่ดีนัก แม่ฝันเห็นปรินเมื่อคืน มันยืนอยู่ข้างบ่อน้ำ บอกให้แม่บอกกรว่าอย่ามาหา แต่ผมต้องหาคำตอบครับแม่ ถ้าผมหยุดตอนนี้ ผมจะไม่มีวันรู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น แม่จันได้ถอนหายใจ อย่าเข้าไปในป่ากลางคืนนะลูก มันไม่เหมือนเดิมแล้วตั้งแต่วันนั้น กรได้พยักหน้า แต่ในใจเขารู้ว่าตัวเองไม่มีทางถอย คืนเดียวกันนั้น เขาเตรียมไฟฉาย มีดสั้น และขวดน้ำ แล้วก็มุ้งมุ่งหน้าไปทางป่าหลังหมู่บ้าน แสงอาทิตย์ค่อยๆจางลง เมื่อเขาเดินเข้าไปลึกในป่า เสียงแมลงและเสียงจิ้งหรีดเริ่มดังขึ้นราวพร้อมกันกับวงดนตรีที่ซ่อนอยู่ในความมืด ต้นไม้สูงเรียงรายราวกับกำแพงขนาดยักษ์ กลิ่นดินและกลิ่นใบไม้เก่าโชยแรงขึ้นเรื่อยๆ เส้นทางที่เขาคุ้นเคยในวัยเด็ก ตอนนี้กลับดูแปลกตาเหมือนไม่ใช่ที่เดิม แต่ต้นโพใหญ่ตรงกลางป่ายังคงยืนอยู่ ใบของมันแน่นหนาจนแทบไม่เห็นท้องฟ้า รากไม้ขนาดใหญ่แตกออกมาราวกับงูเลื้อย กรได้ยืนมองต้นโพอยู่นาน สายลมเย็นวูบพัดผ่านพร้อมกับกลิ่นสาบคาวบางอย่าง ปริน เขาได้เรียกชื่อเบาๆ เสียงสะท้อนกลับมาที่ไกลมาก กร เขาชะงักทันที ไฟฉายในมือส่องไปรอบๆ กลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่รากไม้ใหญ่มีร่องรอยของการขุดดิน เหมือนมีใครเพิ่งขุดเมื่อไม่นานนี้เอง เขาค่อยๆก้าวเข้าไป ดินตรงนั้นเปียกและมีกลิ่นโคลนผสมกับเลือดจางๆ เขาก้มลงใช้ปลายมีดแซะเบาๆ เศษไม้เก่าๆ ปรากฏขึ้นใต้ดิน เป็นกล่องไม้สี่เหลี่ยมเล็กๆ ถูกมัดด้วยเชือก มือของเขาสั่นเมื่อเปิดออก ข้างในนั้นมีรูปถ่ายเก่าที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน รูปเด็กสามคนยืนยิ้มอยู่ริมบ่อน้ำ เด็กสองคนคือเขากับปริน แต่เด็กคนที่สามเขาจำไม่ได้ว่าเป็นใคร เขาพยายามเพ่งมอง ใต้รูปมีข้อความเขียนไว้ด้วยลายมือของเด็กๆ เราสามคนจะอยู่กันตลอดไป กร ปริน ณัฐ ชื่อณัฐทำให้หัวใจของกรเต้นแรง เขาจำได้เลือนลาง เด็กชายคนนั้นเคยเล่นด้วยกันช่วงหนึ่งก่อนจะหายไปอย่างไร้ร่องรอย แม่เคยบอกว่าครอบครัวของณัฐย้ายออกจากหมู่บ้านอย่างกะทันหัน แต่ตอนนี้เขาเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเรื่องนั้นจริงหรือไม่ ลมพัดแรงจนคนพึมพำ เขารีบเก็บรูปใส่กระเป๋า เตรียมที่จะกลับ แต่ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นจากด้านหลัง กร เสียงนั้นชัดเจนมาก คราวนี้ใกล้จนได้ยินเสียงลมหายใจ เขาได้หันควับ ไฟฉายส่องไปทางเงา เห็นคนยืนอยู่หลังต้นโพ ชายคนนั้นสวมเสื้อเชิ้ตสีซีด กางเกงได้เปื้อนโคลน ใบหน้าเลือนลางในเงามืด แต่กรจำได้ทันที มันคือปริน ปริน นายอยู่ที่นี่จริงๆเหรอ นายกลับมาทำไม เสียงของปรินได้เรียบแบบเย็น ฉันมาหานาย ทุกคนเป็นห่วงนายนะ ไม่ต้องห่วงฉัน แต่ห่วงตัวนายเองเถอะกร กรได้ชะงัก เสียงของปรินเริ่มแผ่วลง เหมือนถูกลมกลืนหายไป จำได้ไหม ว่านายทำอะไรไว้กับนัท จากนั้นกรได้หน้าซีดเถียงไม่ออก ความทรงจำเก่าๆ เริ่มพรั่งพรูเข้ามาที่ภาพชัดๆ เด็กสามคนยืนอยู่ตรงริมบ่อน้ำ เสียงร้องไห้และเสียงของใครบางคนที่ตกน้ำ ไม่นะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ แต่นายก็หนีไป ทิ้งฉันไว้ตรงนั้น เสียงของปรินเริ่มแปรเปลี่ยนกลายเป็นเสียงต่ำ ร่างของเขาเริ่มสั่นไหว ก่อนจะค่อยๆ หายเข้าไปในเงาไม้ กรได้รีบวิ่งตามเข้าไป แต่ทันทีที่ก้าวเข้าไปในบริเวณต้นโพ แสงไฟฉายในมือก็ดับลงทันที ความมืดกลืนเข้าทุกสิ่ง เสียงกระซิบดังรอบตัว หลายเสียงซ้อนกัน ฟังไม่ออกว่าเป็นใคร สัญญา สัญญา ถ้าใครหนี ต้องกลับมา กรวิ่งออกมาสุดแรง เขาล้มลงกับพื้นหลายครั้งจนเลือดซิบ แต่เขากลับไม่หยุด จนกระทั่งพ้นป่ามาได้ เขาได้หอบหายใจแรง เหงื่อชุ่มตัวเมื่อหันกลับไป ป่าทั้งป่าดูเหมือนมืดสนิททั้งที่ยังไม่ถึงค่ำ และคืนนั้นกรได้กลับมาที่บ้านในสภาพสะบักสะบอม เขาจุดไฟเทียนแทนหลอดไฟที่กระพริบไม่หยุด และนั่งมองรูปถ่ายที่เก็บมา นัทเขาพึมพำชื่อเบาๆ ภาพในหัวเริ่มชัดขึ้น วันที่ฝนตกหนัก พวกเขาเล่นกันข้างบ่อ นัทได้ตกลงไปในน้ำ ปรินได้พยายามจะช่วย แต่กรกลับวิ่งหนี ความทรงจำที่ถูกปิดกั้นกลับมาเต็มๆ จนเขาแทบหายใจไม่ออก เขาก้มหน้าร้องไห้อย่างเงียบงันในห้องเงียบที่ได้ยินเสียงหยดน้ำจากหลังคา แต่เสียงนั้นกลับกลายเป็นเสียงฝีเท้าเบาๆ กรได้เงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆ ไฟเทียนสั่นไหวที่หน้าประตูมีร่างของเด็กชายคนหนึ่งยืนอยู่ ตัวเปียกชุ่ม น้ำหยดจากปลายผม เด็กคนนั้นยืนมองเขาด้วยสายตาที่ว่างเปล่า แล้วพูดเสียงเบาๆว่า ถึงตานายแล้ว คนที่ยังอยู่ สายฝนโปรยลงมาไม่หยุดทั้งคืน เสียงฝนกระทบกับหลังคาไม้ คล้ายกับเสียงสะอื้นที่ไม่รู้มาจากไหน กรสะดุ้งตัวตื่นกลางดึก หัวใจของเขาเต้นแรง ร่างกายสะเทือนด้วยความหนาวและความกลัว ในห้องมืดสนิท ไฟเทียนที่จุดไว้ก่อนนอนก็ดับไปหมดแล้ว แต่สิ่งที่เขาขนลุกไม่ใช่ความมืด มันคือเสียงลมหายใจเบาๆที่ดังใกล้อยู่หัวเตียงของเขาเอง กร เสียงนั้นเรียกชื่อเขาอย่างแผ่วเบา แต่ชัดเจนพอที่จะทำให้เลือดในกายได้เย็นเฉียบ เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้นไปมอง ในเงานั้นเห็นเป็นร่างของเด็กชายตัวเล็ก ยืนอยู่ข้างเตียง ดวงตากลม แต่ว่างเปล่า สะท้อนเห็นแสงฟ้าแลบจากนอกหน้าต่าง เด็กคนนั้นคือนัท กรได้ผงะถอย เสียงหอบหายใจของเขาดังในลำคอ มือได้คว้าไฟฉาย แต่กลับเปิดไม่ติด นายต้องการอะไรจากฉัน เขาได้พูดเสียงสั่น เด็กชายคนนั้นไม่ตอบ เขาเพียงแค่ยกมือและชี้ไปที่ประตูบ้านอย่างช้าๆ ประตูค่อยๆเปิดแง้มออกเอง โดยที่ไม่มีใครได้แตะต้อง ลมพัดกลิ่นโคลนและกลิ่นเน่าได้โชยเข้ามาในห้อง จากนั้นเสียงฝีเท้าเบาๆก็ดังขึ้น เหมือนมีใครกำลังลากเท้าเปียกเข้ามา แล้วเสียงนั้นก็ดังเข้ามาคือเสียงของปริน กร ถึงเวลาคืนคำสาบานแล้ว กรได้วิ่งออกจากบ้านโดยที่เขาไม่หันหลังกลับ ฝนตกหนักจนแทบมองไม่เห็นทาง ลมพัดแรงจนต้นไม้โอนเอ็นไปมาเสียงฟ้าผ่าดังสนั่น แต่ในใจเขารู้ว่าปลายทางที่ต้องไปเจอคือที่เดียวคือต้นโพกลางป่า เขาวิ่งฝ่าฝนไปสุดแรง เสียงเท้าเหยียบโคลนจนถึงปากทางเข้าป่า ที่นั่นให้เห็นร่างของใครบางคนยืนอยู่ตรงทางเข้า แม่จัน หญิงชราถือคบเพลิงไว้ในมือแน่น เสื้อฝนเก่าๆคลุมร่างจนเปียก ใบหน้าเต็มไปด้วยคราบน้ำตา อย่าเข้าไปเลยลูก มันรออยู่ในนั้น ผมต้องรู้ความจริงครับแม่ ผมต้องจบมันให้ได้ กร เสียงของแม่จันได้สั่น สิ่งที่อยู่ในป่า มันไม่ใช่ปริน ไม่ใช่ใครทั้งนั้น มันคือคำสาบานที่พวกเอ็งได้สร้างไว้ต่างหาก คำพูดนั้นทำให้กรชะงัก แต่เขากลับยิ่งแน่ใจว่าความจริงอยู่ในนั้น เขาก้มศีรษะให้แม่จันหนึ่งครั้ง ก่อนที่จะเดินเข้าป่าไปท่ามกลางสายฝน จากนั้นเสียงฝนได้กลบทุกอย่างจนเงียบสนิท ต้นโพใหญ่ยืนตระหง่านอยู่ตรงกลางความมืดที่หนาทึบเหมือนกำแพง เมื่อกรได้เดินเข้าไป เขาเห็นมีเงานั่งอยู่ใต้ต้นโพ ร่างนั้นหันหลังให้ แต่เสียงพูดช้าๆก็ดังออกมา นายมาช้าไปกร เสียงนั้นมันคือเสียงของปริน ปริน นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ จำไม่ได้จริงๆหรอ ว่าเราทำอะไรที่นี่ไว้ กรได้เงียบ ดวงตาของเขาเริ่มพร่าเพราะฝนที่สาดเข้าหน้า แต่ภาพในอดีตกลับปรากฏขึ้นเรื่อยๆ วันฝนตกในวัยเด็ก เด็กสามคนวิ่งเล่นกันรอบๆบ่อ นัดถือขวดโหลใส่กบมาหัวเราะ พวกเขาทะเลาะกันเรื่องใครจะได้ขวดนั่น ปรินผลักนัดเบาๆ แต่กรดันตะโกนใส่และผลักแรงกว่า นัดได้ลื่นลงไปในบ่อ เสียงน้ำกระเซ็นและเสียงร้องไห้ขอความช่วยเหลือ ปรินจะกระโดดลงไปช่วย แต่กรที่ตกใจและกลัวว่าผู้ใหญ่จะด่า ดึงเขาไว้แล้ววิ่งหนีออกจากตรงนั้น ทิ้งเพื่อนคนนั้นไว้ในน้ำ เด็กชายนัทไม่เคยกลับขึ้นมาอีกเลย ฉันไม่ได้ตั้งใจ เสียงของกรได้สั่น แต่ก็หนี แล้วเราสองคนก็ฝังมันไว้ตรงนี้ ปรินได้พูดเสียงแผ่ว เราฝังทั้งร่าง ทั้งรูป ทั้งคำสาบาน ไว้ว่าจะไม่ทิ้งกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นายพูดอะไร ฉันอยู่ไม่ได้หรอกกร ฉันพามันกลับมาแล้ว กรได้เริ่มถอยหลัง หมายความว่ายังไง ฉันพยายามเตือนนาย แต่ตอนนี้ก็สายไปแล้ว เสียงของปรินได้เริ่มเปลี่ยน น้ำเสียงได้สั่นพร่า ร่างของเขาเริ่มบิดเบี้ยว ผิวหนังสีคล้ำเปื่อยลอกออกทันทีละขั้น กลายเป็นเนื้อที่เปียกน้ำ กลิ่นคาวเน่าตีขึ้นมาจนกรแทบอาเจียน ตอนนั้นนายหนีไป แต่ไม่มีใครหนีได้จากคำสาบานนี้หรอกกร ทันใดนั้นเสียงเด็กหลายคนก็ดังรอบๆตัวเขา กลับมา กลับมา ร่างเงาเล็กๆหลายร่างค่อยๆคลานออกมาในดินรอบต้นโพ มือซีดยาวเปื้อนโคลนคว้าขาเขาไว้แน่น กรได้กรีดร้องพยายามสะบัดหนี แต่ยิ่งดิ้นยิ่งจม เริ่มกลืนขาเขาไปอย่างช้าๆ ลึกลงไปทุกที ปรินช่วยฉันที นายต้องอยู่ที่นี่แทนฉัน ถึงเวลาของนายแล้วกร ร่างของปรินค่อยๆถอยหายเข้าไปในเงา มุมปากยกขึ้นและยิ้มบางๆ แสงฟ้าแลบสว่างจ้าเผยให้เห็นใบหน้าของนัทยืนอยู่ตรงหน้า ดวงตาของเด็กคนนั้นว่างเปล่า ก่อนที่จะยื่นมือมาจับแก้มของกรไว้ อย่าหนีอีกเลย จากนั้นทุกอย่างก็มืดสนิทลง เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อฝนหยุดตก แม่จันเดินเท้าเข้าไปในป่า เธอถือพบเพลิงไว้ในมือ ใจเต้นแรงตลอดทาง เมื่อมาถึงต้นโพขนาดใหญ่ เธอพบเพียงร่องรอยโคลนใหม่ตรงพื้น รอยเท้าเปล่าของผู้ชายลากยาวมาหยุดตรงหน้าข้างบ่อน้ำแล้วหายไป ที่ข้างรากไม้มีสิ่งหนึ่งที่ขวางอยู่ รองเท้าคู่เดิมของกร และบนรากไม้มีรูปถ่ายวางอยู่หนึ่งใบ รูปนั้นคือเด็กสามคน กร ปริน และนัท แต่คราวนี้เด็กทั้งสามยิ้มพร้อมกัน ไม่มีใครหายไปอีกแล้ว แม่จันได้ยืนน้ำตาคลอเบ้า เธอค่อยๆเผารูปนั้นในกองไฟเล็กๆ แล้วพึมพำเบาๆ ให้มันจบเถอะลูก ให้พวกเอ็งไปพร้อมกัน เสียงลมพัดผ่านต้นโพธิ์ ใบไม้สั่นกระพือเหมือนเสียงหัวเราะของเด็กสามคนในอดีต และ1สัปดาห์ต่อมา ตำรวจเข้ามาตรวจสอบหลังได้รับแจ้งว่ามีคนหายอีกครั้ง แต่ไม่พบร่องรอยของกร มีเพียงของใช้ในบ้านและโทรศัพท์มือถือที่ตกอยู่บนพื้น ข้างหน้าจอที่ขึ้นข้อความเดียวว่า เรากลับมาแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนส่ง แต่ในคืนนั้นเอง ชาวบ้านบางคนเล่าว่าเห็นเงาของชายหนุ่มคนหนึ่งเดินอยู่ริมบ่อน้ำหลังหมู่บ้าน ข้างเขามีเงาเล็กๆสองร่างเดินตามไปแบบเงียบๆ ก่อนทั้งหมดจะค่อยๆหายไปจากความมืดของป่า
ขอบคุณที่ติดตามและรับชม เพื่อนๆ พี่ๆ ที่น่ารักทุกท่าน ชอบกดไลค์ กด Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ